ส่วนประเด็นอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยของเรานั้นจะใสสะอาดจะปลอดโปร่งจากเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันอยู่ที่มือของเราทุกคนนะครับ โดยสำนักงาน ป.ป.ช.นั้นเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ และรวมถึงข้าราชการด้วย ร่วมกันประเมินคุณธรรมความโปร่งใสระดับชาติ โดยผลการประเมินในครั้งนี้เนี่ยจะเปิดเผยในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะของปีงบประมาณต่อไป ซึ่งก็จะส่งผลต่อการบริหารราชการ เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนนั้นตอบคำถามมาก ยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งผลดีมากเท่านั้น ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้นะครับ นี่คือโอกาสเดียวที่ทั้งข้าราชการและประชาชนคนไทยจะได้มีส่วนร่วมตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานราชการ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร ตุลาการ และนิติบัญญัติ โดยการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในระดับชาติ หรือ ITA
เราประเมินทุกหน่วยงานของรัฐหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการ องค์กรอิสระ สถาบันการศึกษา หน่วยงานของรัฐทั้งหมด แปดพันสามร้อยสี่ หน่วยนะครับ เป็นการประเมินที่ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่เราต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อจะดูว่าสิ่งที่เราให้บริการประชาชนเนี่ย มันมันถูกต้องไหม โดยเฉพาะในเรื่องของคุณธรรมและก็ความโปร่งใสครับ
รัฐบาลมีนโยบายเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และยังกำหนดว่าให้เอาแบบประเมิน ITA นั้นไปใช้ในการประเมินหน่วยงานภาครัฐ สิ่งนี้จะมีผลต่อค่า ซี พี ไอ ของบ้านเราไหมครับ
ทำไมเราต้องประเมิน ITA เพราะถ้าเรามีความ มีคุณธรรมและมีความโปร่งใสมากเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่ต้องการตามมาก็คือผลคะแนนเกี่ยวกับเรื่องคะแนนเรื่องการรับรู้ดัชนีการรับรู้เรื่องการทุจริต และเป้าหมายที่สำคัญที่รัฐบาลได้กำหนดไว้นะครับว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยต่างๆที่เข้าประเมินเนี่ย จะต้องได้มากกว่า ร้อยละ แปดสิบห้า และจำนวนหน่วยที่จะได้เนี่ยต้องได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันสามร้อยสี่ หน่วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นใน สาม ปีที่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทายครับ
ปริมาณการแสดงความคิดเห็นในแบบประเมิน ITA ซึ่งครอบคลุมทั่วประเทศ คือตัวบ่งชี้แนวทางการพัฒนาระบบราชการ
เรามีหน้าที่บริการประชาชน เราก็ต้องมาประเมินว่าตัวเราเองเนี่ยในฐานะมีหน้าที่บริการประชาชนเนี่ยคนของเรารู้สึกยังไงกับการทำหน้าที่ตรงนี้นี่คือข้อมูลกับผู้มีส่วนได้เสียภายใน แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคือภายนอก คนที่เราไปให้บริการ คนที่เป็นผู้รับบริการอย่างเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยมีประชาชนข้าราชการของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้ามาร่วมประเมินมากกว่าล้านคน ปีนี้เราคาดหวังว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนจะมากยิ่งขึ้น เราคาดหวังว่าการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่รัฐใน แปดพันสามร้อยสี่ หน่วยองค์กรเนี่ยมากกว่าปีที่แล้ว เราหวังว่าปีนี้มันจะมากกว่าล้านคน มันจะมากได้ยิ่งมากยิ่งดีครับ เพราะว่าเราจะได้ข้อมูลเมื่อมันเอามาเฉลี่ย เอามาทำเป็นค่ามัธยฐานอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้ข้อมูลที่มันตรงความเป็นจริงมากที่สุด และเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อมาปรับปรุงกระบวนการให้บริการภาครัฐ นี่แหละเป็นหัวใจ และถ้าเราปรับปรุงกระบวนการให้บริการภาครัฐที่มันมีระบบคุณธรรมและความโปร่งใสเนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันจะมีผลการงานในเรื่องการแก้ไขปัญหาการทุจริตก็คือเรื่องคะแนน ซี พี ไอ ของเรา
คำตอบในแบบประเมิน ITA คือกุญแจที่ไขไปสู่ความโปร่งใสของรัฐให้สูงยิ่งขึ้น
บุคลากรในหน่วยงานเนี่ยเราวัด เรื่องความโปร่งใสค่อนข้างเยอะ เช่นจะต้องถามว่าเขาเคยเห็นบุคลากรเนี่ยเรียกรับเงินสินบนนะคะทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไหมเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกหรือได้รับสิทธิพิเศษ อีกประการหนึ่งก็คือว่าได้เห็นไหมว่าการบริหารจัดการเพื่อบริการประชาชนเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานหรือข้อกำหนดที่ประกาศไว้อย่างเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ ส่วนด้านที่สองเนี่ยก็เรื่องการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเป็นที่มาของการทุจริตดูเรื่องความเป็นธรรมและความถูกต้องในการใช้อำนาจของผู้บังคับบัญชา มีการซื้อขายตำแหน่งหรือเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มหรือพวกพ้องรุนแรงขนาดไหน ส่วนด้านต่อไปก็คือความถูกต้องในการใช้ทรัพยากรของทางราชการนะคะ กรณีที่นำทรัพยากรไปใช้เป็นการส่วนตัวหรือพวกพ้องลูกหลานญาติมิตร
การที่ภาคประชาชนเข้ามาร่วมประเมิน ITA จะส่งผลดีต่อค่า ซี พี ไอ ของประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
ประชาชนเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะภาคประชาสังคมเนี่ยจะเป็นภาคหนึ่งซึ่งทำงานร่วมกับรัฐเยอะนะคะ ภาคประชาสังคมเนี่ยสามารถจะเอาคะแนน ในระบบของ ITAS เนี่ยไปตรวจสอบเพื่อที่จะไปกำหนดประเด็นหรือพื้นที่ในการที่จะไปเฝ้าระวังไปตรวจสอบไปคอยแจ้งเบาะแส เพราะว่าถ้าคะแนน ITA น้อยเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็เชื่อว่าน่าจะเกิดความ ไม่มีคุณธรรมและความโปร่งใสถูกไหมคะ
ระบบราชการไทยจะดีขึ้นหรือไม่ จึงอยู่ที่ความร่วมมือของคนไทยทุกคน
ทีนี้คุณผู้ชมคะสามารถนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะโดยสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้เนี่ยข้างๆจอนี่แหละค่ะขอเชิญประชาชนคนไทยเคยได้รับการติดต่อหรือรับบริจาคจากหน่วยงานภาครัฐทุกแห่งนะคะร่วมประเมินคุณภาพคุณธรรมในการปฏิบัติงานหรือการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐได้นะคะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมประเมินได้ตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ครับ